อืม กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุคูทุกคนมื้อนี้ก็มากินตำซั่วข้าวปุ้นเนาะพี่น้องใส่กุ้งลวก ผักเฮาก็มีผัก กาด หอมเนาะพี่น้องแล้วก็มะเขือ สองสามหน่วยพี่น้องมะเขือเปราะเนาะ มื้อนี้พ่อครัวบ่ได้มานำเนาะพี่น้องพ่อครัวบ่ว่างมื้อนี้ก็สาวในมากินคนเดียวขอโทษขออภัยนำเด้อ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะพี่น้องเพื่อนเพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับนะคะมาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันด้วยจ้ะ มื้อนี้ก็มากินตำซั่วปุ้น ใส่กุ้งลวกพี่น้องดูเส้นค่ะ ป๊าดเส้นงามค่ะมากินข้าวแลงนำกันเด้อ พ่อครัวก็บ่ว่างสาวในกินผู้เดียวมื้อนี้มามา สองสาวนายก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ฮักเป็นกำลังใจนะเด้อ ช่องกินไปแซ่บไปเนาะพี่น้อง แซ่บคัก อืม อืม ผู้ใดอยากกินข้าวก็เบิ่งสาวในกินแล้วก็กินข้าวไปนำเนาะพี่น้องมันจึงแซ่บ อืม อืม สูตรข้าวแห้งสำลักแซ่บ บรรยากาศกับบ่สวยงามเนาะพี่น้องกินบนโต๊ะกินข้าวเนาะ เปลี่ยนมุมบรรยากาศไหมเนาะพี่น้องยันพี่น้องเบื่อ อืม ผักกาดเนี่ยหอมหอมพี่น้อง อืม เส้นคักพี่น้องเบิ่ง อืม กินคนเดียวเหงานะพี่น้อง เหงาก็เป็นหยัง คุยกับ เอฟ ซี นี่แหละ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ย้อย ฮอตอยู่ อืม อืม เผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้อง เอา บ่เบิดซ้ำพี่น้องเหลือน้อยเดียวเนาะผักเราก็ยังเหลือ สำหรับคลิปนี้ก็สาวในก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะพี่น้องก็ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมเนาะ จนจบเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องกับคำว่าสวัสดีค่ะ